โอ้ก็ดีอะครับเพราะว่ามันกลางเดือนบางทีเดือนนึงก็โอ้โหก็จะถึงมันนานเหมือนกันแหละบางทีคนเป็นหนี้เป็นสินนะเนาะก็จะครบเดือนนึงอะถ้าก็เหมือนตามโรงงานบางทีที่ก็ออกเป็นกะเป็นอะไรเงี้ยเนาะ15มันออก10มันออกแต่นี้เราออกครึ่งเดือนออกที เราก็จะได้เงินมาหมุนใช้ไม่ต้องรอถึงสิ้นเดือน ถ้าถึงสิ้นเดือนเนี่ยโอ้โห30 วันเนี่ยมันเหนื่อยนะคนกินเงินเดือนน้อยอ่ะข้าราชการอย่างผมอะนะครับครับ ก็ดูในข่าวแล้วก็ อยากจะมีนโยบายอย่างเงี้ยครับชอบชอบ
การให้เงินเดือน2ครั้งก็มีค่าเท่าเดิมแต่ว่าจะทำให้เศรษฐกิจ กระจายดีขึ้นแต่ถ้าจะเพิ่มขวัญกำลังใจให้ครูที่ดี นะครับคิดว่าน่าจะเป็นการเพิ่มเงินเดือนให้กับคุณครู นะครับอาจจะเป็น 1% 2% 3% ก็แล้วแต่นะครับขวัญกำลังใจครูก็จะดีขึ้นแล้วก็มีเงินใช้จ่ายในชีวิตประจำวันมากขึ้นเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ดีกว่า ขอบคุณ
ขึ้นเงินเดือนเพิ่มเงินเดือนเพิ่มฐานเงินเดือนอะไรต่างๆน่าจะดีกว่าเพราะกลัวมีปัญหากับคนที่มีหนี้ อยู่แล้ว นะครับแต่ถ้าสมมติว่าจะเป็นการ รัฐบาลจะมองในเชิงของการไม่ให้ครูมีหนี้ ถ้าเกิดคนใหม่อย่างเงี้ยอันนี้ก็ น่าจะเป็นสิ่งดีแต่สำหรับคนเก่าๆที่ เป็นครูมาเนี่ย หนี้สินเนี่ยกับสหกรณ์หรือกับองค์กรต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะก็คิดว่าไม่น่าจะเหมาะสมเท่าไหร่นะครับก็ลอง พิจารณาดูครับ
ผลกระทบมันก็แล้วแต่บุคคลนะครับ แล้วแต่คนบางคนเขาบริหารจัดการในเรื่องของทรัพย์สินเงินเขามีอยู่แล้วเขาก็ไม่มีปัญหา แต่อย่างถ้าบางคนเงินเดือนเขา หักส่วนอื่นเหลือน้อย มันก็คงไม่เหลือที่จะได้ให้จ่าย มันก็แล้วแต่ปัญหาแต่ละคน ความพอใจก็แล้วแต่ละคน แต่ว่าคนอื่นเนี่ยยังบางคนก็เห็นด้วยบางคนก็ไม่เห็นด้วยเพราะว่าแล้วแต่สภาพเขา ถ้าบางคนเงินเขาไม่มีปัญหาด้านการเงินเขาก็คงไม่มีปัญหา ก็คงจะทำได้นะครับ แต่ถ้าบางคนที่เขามีปัญหาทางด้านการเงินเขาอาจจะมีปัญหาแค่นั้น
ความคิดเห็นส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นการ รวบหนี้ของข้าราชการให้เป็นหนี้เดียว แล้วก็หาสถาบันการเงินที่ไหนสักแห่งหนึ่งที่สามารถจะเอาหนี้เนี้ยค่ะแล้วก็มาช่วยล้างเหมือนกับหาเลยค่ะสถาบันสักแห่งหนึ่งค่ะ เอาหนี้มาทั้งหมดมารวมกัน แล้วก็ลดดอก มันน่าจะเป็นผลดีมากกว่าที่จะมาแบ่ง เงินเดือนออกเป็นสองยอดนะคะ
ทั้งเดือนก็คือ 20,000 ก็คือใช้ทีเดียวอาจจะหมดเร็วนะครับแต่ว่าพอมาเป็น2ส่วนนั้น ก็แบ่งเป็น ส่วนหน้ากับส่วนหลังก็ได้บริหารจัดการตรงนั้นได้ถูกนะครับก็นี้อาจจะเป็น ข้อดีกับครูที่ไม่มีหนี้นะครับส่วนครูที่มีหนี้ก็ตรงนี้อาจจะ ลำบากใจนิดนึงนะครับอาจจะลำบากนิดนึงสำหรับครูในส่วนนี้ก็ ต้องบริหารใหม่ทั้งหมดนะครับบริหารเรื่องหนี้เรื่อง การกู้ยืมการจ่ายเงินต่างๆนะครับ มันไม่ดีนะครับตรงนี้มันไม่ดีคิดว่ามันไม่ดีสำหรับคนที่มีรายจ่ายประจำนะครับตรงนี้